รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่ หัวใจเกษตรนะจ๊ะ พบกันเช่นเคยเลยนะครับ ทุกๆเช้าวันอาทิตย์ เวลาดีๆแบบนี้หกโมงครึ่งจนถึงเจ็ดโมงทางททบห้า เอช ดี กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกเช่นเคยนะจ๊ะ <laughs> วันนี้มาดแค่มณฑลคนหล่อเหมือนเจ้าเมืองไหมล่ะ <laughs> เพราะว่าเราอยู่คนเดียวแล้วก็กลายเป็นเจ้าเมืองที่นี่ <laughs> ไม่มีใครอยู่กับเราเลย <laughs> เอาล่ะแต่ว่าเป็นเจ้าเมืองอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีสาระมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยณเวลาต่อไปนี้ไป <laughs> ไปเยอะเหลือเกินนะณเวลาช่วงต่อไปนี้เข้มมณฑลคนหล่อเจ้าเมืองคนนี้ จะพาทุกคนไปพบกับท่านประธานคนสวยดรรัชนีมหานิยมกันบ้าง <laughs> ดูซิว่าดรของเราจะพาทุกคนเอาปุ๋ย PNK ไปโปรยปลาย ไปเดินทางหาพี่น้องเกษตรกรที่สวนไหนไร่ไหน เดี๋ยวไปติดตามรับชมได้เลยกับท่านประธานคนสวยกับ PNK ด้วยนะจ๊ะ
PNK Global twenty-four.
Junction City ตอนนี้เราได้ดอกไม้มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี เอ็น เค สวัสดีค่ะ ดิฉันดรรัชนีมหานิยมค่ะ
ธีรเมธกิติเสนีคุณครับ
ครับ ผมกิตมหานิยมครับ
ค่ะ
ฉันดารุณีสินธราแก้วค่ะ
อันนี้พิธีกรพิเศษใช่ไหมเนี่ย
ใช่ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายทำนอกสถานที่อีกแล้ว
ใช่แล้ว
เรากำลังอยู่ที่สถานีรถไฟ
เฮ้ยไม่ใช่
เรากำลังจะไปเมียนมากันนะครับอยู่ที่สุวรรณภูมิครับตอนนี้ครับผม
ครับผม
เรามีทริปเล็กๆนะครับเป็นทริปธุรกิจไปเปิดโอกาสทางธุรกิจที่นู่นกันนะครับเราจะไปดูช่องทางทางการตลาด แล้วก็จะไปเยี่ยมพี่น้องเมียนมาที่นู่นด้วย
PNK เนี่ยเราถูกคัดเลือกมาให้ไปออกบูธด้วย แล้วคนนี้เป็นแกนนำเลย
ยินดีค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะที่ PNK เล็งเห็นถึงการขยายตลาดแล้วก็ให้โอกาสกับพี่น้องชาวเมียนมาให้ได้รู้จักสินค้าของ PNK ที่มีคุณภาพโดยท่านประธานไปเองเลยนะคะในฐานะตัวแทนอ่ะก็เป็นของพม่าก็แล้วกันว่าดีใจมากๆค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานนะคะที่ให้เกียรติไปด้วยตัวเองในวันนี้ค่ะ
สุวรรณภูมิเราเนาะ
ใช่
อังกฤษเนาะ
คนแน่นมาก นี่ตอนเช้านะ ช่วงเช้านะมากันโอ้โหเต็มไปหมดเลย
วันนี้เดี๋ยวเราพาไปส่องในสุวรรณภูมิกันดีกว่า
ด้วย
ว่าสนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยเราอ่ะ
เป็นยังไง
คนเยอะขนาดไหนเป็นอย่างไรบ้าง
สนามบิน International ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งโอ้โห
พูดถึงคำว่าย่างกุ้งนี่หิวแล้วนะเนี่ย
หิวเลยใช่ไหม
ใช่ไหมย่างกุ้ง
มันไม่ได้ย่างอย่างนั้น
ไม่ใช่เหรอ
ชื่อเมืองเขาชื่อเมืองเขา
อ๋อโอเคฮะ
เราเดินทางจากกรุงเทพมา
ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงที่ย่างกุ้งแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเที่ยงไปไหว้พระในเมืองย่างกุ้งนี่แหละ
อ่า ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
สนามบินเขาก็สะอาดสะดีเนาะ
ครับครับก็เป็นสนามบินที่เขาต่อเติมใหม่
ค่ะ อ่า
เมื่อสักประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วที่มาเนี่ยก็ยังไม่ไม่ได้ใช้ส่วน
โอ้ดีเลยดีเลย
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้ว
มิงกะลาบาอยู่ตรงนี้แล้วมายังสวัสดีอยู่
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันต้องเข้าพื้นที่ท้องถิ่นเขาหน่อย
อ๋อ ต้องมิงกะลาบา
อ๋อมิ
ใช่
นะ
งกะลาบาแปล
เราเรานี่ยัง
ใช่
จดจำ
ยังมาไม่ทัน
ทางมาไม่ทัน
ยังมาไม่ถึงโอเคฮะเป็นไงครับ
ค่ะ
จากทานอาหารเมื่อสักครู่นี้เราก็และคณะก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พัก
ครับ
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่งานด้วย
ใช
นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรามาจัดบูธมาตั้งบูธนะครับในห้างแสดงสินค้าของที่ย่างกุ้ง
่ อ่าฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่โรงแรมแล้วก็อยู่วิถีชีวิตของพี่น้อง
ชาวย่างกุ้ง
ชาวย่างกุ้งนะ
ตรงนี้เป็น
เขาบอกว่า
คะ
เป็นในเมืองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่เป็นชาว
นะเราต้องหลบรถหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะเฉี่ยวก้นเรานะครับผม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพาไปไหนต่อ
โอเค
อ่าโอ
ใช่
เพราะวันนี้มีหลายไฮไลท์เลยครับ
เคครับ ดีเลยครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไปกันครับ ที่นี่เนี่ยชื่อว่า Junction City เนาะ Junction City ก็คือเป็นห้างห้างใหญ่เลย แล้วข้างบนก็จะเป็นออฟฟิศด้วยเป็น mixed use นะครับ วันนี้คนเยอะมากอาจารย์
เยอะมากเลยครับ
ค่ะ
ครับเขาบอกว่าวันอาทิตย์เนี่ยคนเมียนมาเขาจะหยุดงานนะครับ แล้วเขาก็จะไปเที่ยวชเวดากองไปไหว้พระไปขอพร
อ๋อ
ส่วนหนึ่งเขาก็จะมาเดินห้างกัน
อืม
นะครับ สังคมก็คล้ายๆบ้านเรานะ
ใช่ใช
สังคมก็คล้ายๆบ้านเรานะครับ
่
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเห็นบางอย่างเปลี่ยนไป
อันนี้ ใช่แล้วห้างเขาตรงเนี้ยเขาเปิดใหม่ด้วยเนาะ
นะ
เออ
ใหญ่โตมากๆเลย
ใหญ่โต
เดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันไป
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจัดงานพื้นที่นี้เลยนะครับนำสินค้าของ PNK มาให้พี่น้องที่เมียนมาได้รู้จักกัน
ใช่เลยเยอะเลย
นะครับ ผมผ่านบูธรองเท้าที่เขาลดราคา
โอ้
คน
คนต่อคิว
แบบ ประหนึ่งว่าแจกฟรีอ่ะ เพราะฉะนั้นเองไม่ธรรมดานะครับนี่เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับหลายๆคนอาจจะแบบฟังแต่ข่าว
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูจากทีวีนะครับอาจจะอ่านในอินเทอร์เน็ตอะไรแล้วแต่
ค่ะ ใช่
ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่องค์พระธาตุครับนี่เลยนะฮะมีเขาเรียกว่าทานบุญน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับหยิบได้คนละหนึ่งขวดนะครับ พวกเรานี่แปลงโฉมกันหมดแล้วนะฮะเป็นแม่หญิงเมืองพม่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมผู้ชายก็เปลี่ยนเป็นสลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ลายนี่บอกถึงชนเผ่าแต่ละชนเผ่านะไม่เหมือนกันไม่ที่เขาบอกมา
นี่ดอกเตรเต ประมาณก็มีสีขาวด้วยแล้วก็สีทองด้วย
ตอนนี้เราได้ดอกไม้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปสักการะมหาเจดีย์ชเวดากองกันเดี๋ยวจะนำบุญไปฝากทุกๆคนนะครับ
ตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดไหว้เขาเรียกว่าพระสุริยันจันทรานะครับจะไหว้เพื่อขอเรื่องการงานเรื่องธุรกิจของเราด้านในเลยครับมาด้วยกันครับ
นี่เรามาขอพรทันใจที่เจดีย์ชเวดากอง
ครับผม
ใช่กับพระอินทร์ด้วย
อีกองค์หนึ่งเรียกว่าโบโบชี
โบโบชี
ภาษาของที่นี่นะครับผมก็คือพระอินทร์นั่นเองนะครับ
อ่า ครับ อันนี้เป็นย่ายักษ์ เราจะมาขอพรเป็นอีกจุดสนสนใจมากๆน่าสนใจมากๆเพราะหลายคนเนี่ยไม่รู้เราจะไปขอพรไงขอได้หนึ่งอย่าง เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก อยากพาพี่น้อง PNK มาจัง
แม่ยักษ์ใช่ไหมที่เขาเรียก
อืม โหอาจารย์
เหมือนได้รับพรใหญ่ของเรา
รู้สึก อิ่มมากเลยนะนี่คือย่ายักษ์นะมา
นะครับ แม่ย่ายักษ์
ถ้ามาชเวดากอง
ต้องมาที่นี่
ต้องมาตรงนี้
ครับผม
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ไงอาจารย์ผมมาที่นี่ประมาณครั้งนี้น่าจะนับได้
ใช่ครับ ไม่เคยมาตรงนี้เลย
ยี่สิบครั้งแล้วครับ
ไม่เคยตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เคยมาตรงนี้มามาอย่างมากก็แค่ตรงบริเวณนี้เพราะตรงนี้นี่เป็น หินนะเป็นจุดที่เขาไฮไว้ใครบางคนไม่ค่อยรู้จักนะเพราะฉะนั้นเองก็
ครับผม ใช่ครับ
อยากให้มา เราอยู่กันที่ร้านอาหาร
ใช่ริมแม่น้ำ
โอ้โห
ริมแม่น้ำ
เจ้าพระยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อันนี้เมียนมา
อ๋อเมียนมาที่นี่
อันนี้คือแม่น้ำย่างกุ้ง
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมความจริงแล้วอีกชื่อหนึ่งก็คือแม่น้ำอิราวดี
อ๋อเคยได้ยินเคยได้ยินอิราวดี
อ่าเราจะได้ยินว่าแม่น้ำอิราวดีคนเมียนมาจะบอกว่าแม่น้ำนี้ทอดตัวมาจากทางเหนือ
ใช่ อ๋อ
แล้วก็ลงมาถึงตรงนี้พอผ่านย่างกุ้งเขาก็เลยเรียกว่าแม่น้ำย่างกุ้งเอาละฮะเราเที่ยวกันมาตั้งแต่ช่วงเช้า
ค่ะ สวยงาม ใช
แล้วก็ไปดูสถานที่จัดงานเตรียมงานของเรา
่ ใช
แล้วก็ไปกราบสักการะ
่ ไปวัด
ขอพร
อ่า
แบบแบบใหญ่ๆมาเลย
ใช่
ใช่
โอ้โหซึ่งบอกว่า อิ่มบุญมากๆ
และก็เหมือนเดิมทุกๆอาทิตย์นะครับผมเราจะมีคำถามท้ายรายการของเราท่านประธาน
ค่ะ ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่ายังไงบ้าง
คำถามมีอยู่ว่านะคะ วันนี้ที่เราพาพี่น้องมาไหว้สักการะกันเนี่ย ชื่อว่าเจดีย์อะไร
เจดีย์องค์ทองทองอะนะ
ใช
อ๋อ
่ อ่า
องค์ใหญ่ๆอะนะ
ใช่ ที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งชเวดากอง
ใช่เหรออาจารย์
ผมว่าใช่นะ
ผมว่าข้อที่สองครับชื่อว่าโบโดทอลครับทุกคน
ตอบคำถามมาได้ที่ Facebook Fanpage ของบริษัท PNK Global ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ของรางวัลเราเป็นอะไรครับ
เมาส์สเปรย์ค่ะ เป็นของดีที่แบบว่าขายดีในเมียนมาเลยดีกว่านะคะอันนี้เราแจกกันฟรีๆเลยอ่า
อ่า อ่าสามรางวัลนะครับเมาส์สเปรย์
ได้
ค่ะ
ตอบคำถามกันมาได้เลยครับ
วันนี้เราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ครับผม
ดิฉันดรรัชนีมหานิยม
อาจารย์ธีรเมธกิตติเสนีคุณครับ
และผมกฤษมหานิยมครับ
ค่ะ ก็ พบเจอกับเราได้ในทางช่อง ห้า เวลานี้นะ ตอนเช้าๆทุกๆวัน
ครับ วันอาทิตย์
อาทิตย์เลยค่ะ หกโมงครึ่งค่ะ
รายการเกษตรสนามเป้าครับผมเจอกันแน่นอนค
ค่ะ
แล้วเจอกันอีกครับ
รับ